อีกไม่กี่วัน บุษบาจะต้องฉายแสงเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนในราชสำนักว่า เป็นเพชรเม็ดงามที่สุดแห่งกรุงศรีอโยธยา คุณจอม เอาทับสวงทองนี้ไปใส่แทนจะได้งามสมศักดิ์ศรีกว่า ไหนดูซิ นั่นไง งามจริงๆด้วย เห็นไหม ดอกไม้งามถ้าอยู่ในแจกันที่งาม แจกันนั้นก็จะส่งให้ดอกไม้นั้นงามล้ำค่าขึ้น อย่างประมาณไม่ได้
จริงทีเดียวเพคะ สมเด็จ
นี่คุณจอม ฉันว่าจะให้คุณจอมกับบุษบา เดินทางล่วงหน้าไปพระพุทธบาทกับคณะละครก่อนสัก2 วัน จะได้ไปซักซ้อมกับที่จริง คุณจอมเองก็จะได้มีเวลาไปจัดเตรียมที่ประทับถวายองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระที่นั่งพระนครหลวงก่อนเสด็จไปถึง ส่วนฉันก็จะตามเสด็จไปในขบวนพระยุหยาตรา
เพคะสมเด็จ
ส่วนพระราชพิธีสถาปนาองค์สมเด็จกรมพระราชวังบวร ฉันจะให้บุษบาตามเสด็จไปเข้าเฝ้าที่พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทด้วยคุณจอม
เพคะสมเด็จ
ช่วยดูแลเรื่องเครื่องแต่งตัวให้บุษบาด้วยนะ พวกเครื่องประดับถนิมพิมพาภรณ์ ไปเลือกสรรเอาของฉันที่เคยใช้ในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระก็ได้ ดูอย่าให้น้อยหน้าข้าหลวงตำหนักอื่นนะ
เพคะ หม่อมฉันจะดูแลให้อย่างสมพระเกียรติเพคะ
บุษบา ไปเปลี่ยนเครื่องทรงได้แล้วจะได้ไปซ้อมรำกับคุณเท้าไป คุณจอม อีกไม่กี่วัน บุษบาจะต้องฉายแสงเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนในราชสำนักว่า เป็นเพชรเม็ดงามที่สุดแห่งกรุงศรีอโยธยา